โครงการดีๆซึ่งนำโดยท่านพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเป็นประธานปิดโครงการเสริมสร้างทักษะดนตรีกีฬาในช่วงปิดภาคการศึกษาให้แก่บุตรหลานข้าราชการตำรวจครับณห้องบุญยจินดาสโมสรตำรวจได้มีพิธีปิดโครงการเสริมสร้างทักษะดนตรีกีฬาช่วงปิดภาคการศึกษาแก่บุตรหลานข้าราชการตำรวจ สืบเนื่องจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดให้มีโครงการเสริมสร้างทักษะดนตรีกีฬาช่วงปิดภาคการศึกษาแก่บุตรหลานของข้าราชการตำรวจขึ้นเพื่อให้บุตรหลานได้มีกิจกรรมทำในช่วงวันหยุดและได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สำหรับโครงการนี้มีระยะเวลาระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งโครงการนี้ได้มีพิธีเปิดกันไปเมื่อวันที่ 21 เมษายน โดยมีพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานเปิดโครงการในวันดังกล่าวนั้น โดยในโครงการดังกล่าวนะครับมีการส่งเสริมทักษะด้านดนตรี 7 ชนิดก็ประกอบด้วยเปียโน ขิม ขลุ่ย กีตาร์ อูคูเลเล่ ไวโอลีน และการขับร้องครับพร้อมทั้งมีการส่งเสริมทักษะด้านกีฬาประกอบด้วยกรีฑา ฟุตบอล ฟุตซอล และกีฬาว่ายน้ำสำหรับโครงการดังกล่าวมีบุตรหลานของข้าราชการตำรวจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเนื่องจากผู้ปกครองที่เป็นข้าราชการตำรวจนั้นเล็งเห็นประโยชน์ที่บุตรหลานของตนจะได้รับจากโครงการนี้นั่นเองครับ ทั้งนี้ในวันปิดโครงการท่านพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาเป็นประธานในการปิดโครงการโดยในวันปิดโครงการได้มีการแสดงโชว์ทางด้านดนตรีการขับร้องของน้องๆให้ได้รับชมกันและได้มีพิธีมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กๆให้ได้ทำกิจกรรมดีๆที่มีประโยชน์เช่นนี้ต่อไปครับ
กองสวัสดิการข้าราชการตำรวจคุณพ่อคุณแม่ของ น้องๆที่น่ารักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับท่านคงสงสัยว่าทำไมรองผบ.ต้องมาเอง ผมบอกกับท่านผู้บังคับการนะครับว่าหากมีโครงการดีๆนะครับหากมีโครงการที่สร้างสรรค์ให้เยาวชนยุวชนเนี่ยเป็นคนดีนะครับแล้วก็มีความสุขนะมีอารมณ์ดีอยู่ในสังคมที่ดี ผมจะเป็นผู้รับผิดชอบในการมาปิดหรือมาทักทายนะครับต้องชื่นชมนะครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของ โครงการนี้แล้วก็เห็นได้ว่าน่าจะปีหน้าน่าจะต้องไม่มาจะมากกว่านี้เป็นเท่าตัว นะครับเพราะว่า น้องๆที่เป็นคุณครู นะครับสอนไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำฟุตบอลหรือเครื่องดนตรีต่างๆก็มีความตั้งอกตั้งใจ นะครับที่ จะสร้างสรรค์ ให้น้องๆหนูๆทุกคน นะครับเป็นคนกล้าเป็นคนเก่งเป็นคนที่สามารถจะยืนอยู่ในสังคมนี้ได้ในอนาคต ตัวผมนั้นเนี่ย มีความผูกพันกับความเป็นตำรวจมานานนะครับเพราะว่าคุณพ่อผมเป็นตำรวจพี่ชาย4คนผมเป็นตำรวจนะครับก็เหลือผมมี2ท่าน2ท่านนั้นเกษียณไปแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าตำรวจคือเลือดของผมคือ น้ำหล่อเลี้ยงชีวิตนะของคุณลุงแจงนะครับที่จะ มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมตั้งใจก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์คนดีให้กับสังคมคือลูกๆตำรวจซึ่งเป็นทายาทของเราหรือหลานตำรวจ นะครับแล้วก็ลูกน้องซึ่งถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่สุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือผู้ใต้บังคับบัญชา และสำคัญกว่านั้นก็คือผู้ที่เป็นบรรพชนนะครับเป็นวีรชนเป็นวีรบุรุษผู้กล้าไม่ว่าจะในอดีตก็คือพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ นะครับพลตำรวจเอก ประเสริฐรุจิรวงศ์นะครับซึ่งบุคท่านเหล่านี้ที่ผมเอ่ยนามเนี่ยถ้าไปเปิดประวัติท่านก็จะเห็นว่าท่านนั้นมีคุณูปการกับกรมตำรวจในอดีตหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปัจจุบันเนี่ยอย่างมากมาย นะครับเราไม่มีท่านเราก็ไม่มี วงดุริยางค์เราไม่มีโรงพยาบาลเราไม่มีตำรวจน้ำไม่มีตำรวจรถไฟไม่มีตำรวจทางหลวงนะครับมันจำเป็น เขาเรียกจิ๊กซอว์ที่ต่อมาทั้งหมดจนเป็นตำรวจปัจจุบันเนี่ย ตำรวจ มักจะโดน ตำหนิติเตียนนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติ ถูกกล่าวหา นะครับ ต้องบอกว่าท่านที่เป็นผู้ปกครอง แล้วก็เป็นตำรวจหรือเป็นคุณป้าเป็นคุณลุงของน้องๆที่มาเรียนก็คงจะต้องเป็นส่วนกระบอกเสียงหนึ่งที่จะทำให้ น้องๆที่มาเนี่ยเป็นตัวแทนของพวกเราตำรวจไทย ออกไป เผยแพร่ความรู้สึก นะครับดีๆนะครับฟังน้องน้ำอุ่นเมื่อสักครู่นี้ ผมอายนะเพราะว่าผมตอนผมเข้าโรงเรียนในร้อยเนี่ยอายุ 17-18 แล้ว ผมยังพูดได้สู้น้องไม่ได้ นะมีความเก่ง นั่นแสดงเห็นถึงการอบรมครั้งนี้กำลังจะสร้างคน นะครับออกไป เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพเป็นเยาวชนยุวชนที่ดีนะครับ โครงการนี้นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านเล็งเห็นว่าเป็นประโยชน์ จึงมอบหมายให้ท่านพลตำรวจตรีเศรษฐศักดิ์ ลิ้มเจริญ นะครับท่านผู้การสวัสดิการและก็ท่านผู้บัญชาการกำลังพลท่านรองผู้บัญชาการและบุคลากรทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะ ทำให้เกิดคุณูประโยชน์คุณูปการนะครับ แม้โครงการนี้จะ เป็นระยะสั้นก็ตามนะครับแต่การสร้างแรงบันดาลใจ การเล่นดนตรีกีฬา ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเด็กและเยาวชนเนี่ย ก็จะเติบโตไปในอนาคตของชาติ ผมหวังว่า น้องๆหนูๆบุตรหลานทุกคนของตำรวจหรือหลานตำรวจก็ตาม จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ โดยนำความรู้และประสบการณ์ ความสัมพันธ์ ความผูกพัน ความรัก นะครับ ในหมู่คณะ นะครับ ไปต่อยอดนะครับ อย่างเช่นที่พระบาทเจ้าอยู่หัวได้ มี พระราชดำรัสไว้ว่าต้องต่อยอดนะครับ คือเราต้องต่อยอดความดี ต่อยอดความตั้งใจนะครับ พวกเราคือ ค่าของแผ่นดิน นะครับ น้องๆหนูๆที่อยู่ตรงนี้ ต่อไปก็ต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของราชวงศ์จักรี ซึ่งทำให้เรานั้นมีที่อยู่มีที่กินมีที่นอนนะครับ มีเงินใช้ มีความสุข จะมากหรือน้อยนั้นคงเป็นเรื่องของโอกาสของแต่ละคน แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า สิ่งที่ท่านได้รับในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ต้องขอบคุณสำนักงานกำลังพล ท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้รับผิดชอบโครงการ นะครับ และผู้เกี่ยวข้องทุกคน นะครับ ที่ได้ร่วมการดำเนินการนี้จนสำเร็จ นะครับ และก่อนที่ เรามีความสุขแล้ว ในช่วงอาทิตย์นี้ที่ผมประชุมทุกครั้ง ผมจะเชิญชวนทุกท่าน ที่มีโอกาสได้มารวมกันเป็นหมู่คณะ เชิญน้องๆทุกคน หลานๆทุกท่าน ได้สดุดีนะครับ ตำรวจผู้กล้า ทั้ง6นาย ที่เสียสละชีวิตบังคับเครื่องให้เลยจากจุดชุมชน นะครับ ไปตกอยู่ในทะเล แล้วก็เราเสีย บุคลากรที่ทรงคุณค่าไปถึง6ท่าน แต่สิ่งที่เราภาคภูมิใจ คือบุคคลเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นนักบินช่างเครื่อง วิศวกรประจำเครื่อง นักบินสังเกตการณ์ ก็สามารถที่จะ ทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ จนวาระสุดท้าย คือการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน มิฉะนั้นแล้วถ้าตกในชุมชน ผมเชื่อว่าจะเกิดความสูญเสียมากกว่านี้อีกหลายเท่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นชีวิตนะครับ ความเดือดร้อนต่างๆ